5 ธันวามาบรรจบในปีนี้ 88 พรรษาของพ่อหลวง ขออำนาจรัตนตรัยแก้วสามดวง ทุกทั้งปวงอย่าได้มาแผ่วพาน พ่อต้องเหนื่อยตรากตำทุกค่ำเช้า เพื่อพวกเรามากมายมหาศาล ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน สุขสำราญเป็นร่มโพของชาวไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลตรีเกียรติศักดิ์ดวงแดง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 39 และหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึก เขตพิษณุโลก พร้อมด้วยพนักงานทหารผ่านศึก และครอบครัวทหารผ่านศึก